และเครดิตทั้งหมดนี้นะครับผมขอบคุณช่องนก ทอยจาก TikTok ช่องนี้ด้วยนะครับผมโอเคถ้าใครสนใจก็ลองไปดูช่องนี้ด้วยนะครับผมฝากเพื่อนไว้แล้วกันนะครับผม ช่องนกทอยจาก TikTok นะอ่านออกหรือเปล่าไม่แน่ใจผมอ่านว่านกทอยนะไม่รู้นกทอยหรือนัก สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LEGOจีนLOVER นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูไอ้นี่เลยนะ ปัญหาที่หลายๆคนนะเวลาซื้อ ratchet ของเฟรมนะส่วนใหญ่จะเกิดกับเฟรมนะคือ ratchet หลวมใช่ไหมครับ คือมันเกิดอาการหลวม มันหลวมก็คือมันไม่ยึดอย่างนี้นะ มันไม่ยึด ดังนั้น เพื่อนๆก็มีความรู้สึกว่าเวลาเล่นแล้วก็จะมีความกังวลว่ามันจะไม่แข็งแรงใช่ไหมแล้วก็บางครั้งเนี่ยมันก็ burst ง่ายจน น่าหงุดหงิดวันนี้ผมจะมีวิธีแก้ไขเจ้านี่นะ รวมถึงเมื่อดูเสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะสามารถโม ratchet ของเพื่อนๆได้ด้วยนะ โม ratchet ของเพื่อนๆได้นะให้มันเป็นสีอย่างที่เพื่อนๆต้องการอย่างเงี้ย แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆมี460เยอะอยากทำเป็น560เพื่อนๆก็จะสามารถทำ560ได้นะหรือ เพื่อนๆอยากทำ570หรือจะทำ480 380อะไรก็เพื่อนๆก็จะสามารถทำได้ด้วย วิธีนี้นะอย่างเนี้ยจริงๆอันเนี้ย มันเป็น560ของ Unicorn Sting ใช่ป่ะซึ่งมันจะเป็นสีฟ้าๆถ้าเพื่อนๆนึกออก ผมก็จัดการโมเอาตัวขุ่นกับตัวใสมาทำเป็น560อย่างนี้นะ ว่าเวลาไปเล่นกับพวกWhite Tiger แล้วมันจะได้สวย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้ปัญหา ratchet หลวมเนี่ยทำยังไงก่อนโอเคครับ เดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะว่า มันหลวมอยู่นะมันหลวมอยู่มันหลวมอยู่นะ ดึงมันดึงออกเลยยิ่งถ้าไปใช้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นงาน cotton 3D เนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่ายิ่งหลวมเข้าไปอีกนะ ยิ่งหลวมเข้าไปอีกโอเคเดี๋ยวเราจะมาจัดการเจ้านี่กันนะโอเคเรื่องต้นเนี่ย เพื่อนๆต้องไขมันออกมาก่อน เบื้องต้นเพื่อนๆต้องไขมันก่อนนะ เบื้องต้นเพื่อนๆต้องไขมัน ออกมาก่อนนะ อันนี้เตือนนิดนึงนะว่าตัวเขี้ยวขาวเนี่ย ในตัวเขี้ยวขาวก็คือ ตัวที่เรากำลังจะถอดเนี่ย มันจำเพาะนะ มันจำเพาะหมายความว่า เพื่อนๆต้องจับคู่กับมันนะจับหมายความว่า ไม่ใช่จับคู่กับไอ้กรอบนี้นะจับคู่กับไอ้ตัวนี้นะเพราะว่า560เนี่ยเขี้ยวมันจะเตี้ยครับ เขี้ยวมันจะเตี้ยแล้วพอมันถึงจุดนึงเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันยืดไม่ออกเวลามันเข้ากับ560ถ้าเพื่อนๆไปสลับเอาของตัว580มาใส่เนี่ย เดี๋ยวผมมีไหม ถ้าเพื่อนๆเอาสลับของตัว580มาใส่เนี่ย มันจะยืดครับพอมันยืดปุ๊บมันทะลุพอมันทะลุปุ๊บเพื่อนๆจะใส่ไม่เข้าดังนั้น เขี้ยวขาวที่เอาออกมาจากตัว560ก็ต้องอยู่กับ560นะ และตัวเขี้ยวขาวที่มากับ580ก็ต้องไปใส่กับ580นะโอเคตรงนี้ ไม่ใช่56คือเขี้ยวที่มากับ60ต้องอยู่กับ60เขี้ยวที่มากับ80ก็ต้องอยู่กับ80นะครับผม วิธีการ ทำให้มันแน่นเนี่ย ใช้หลอด2อันนะ2ไซส์ผมแนะนำให้ใช้หลอด2ไซส์ก็คือ จะเป็นหลอดกาแฟแบบที่มันไม่มีไอตัวเนี้ย เพื่อนๆนึกออกไหมไม่มีตัวยืดอะ หลอดกาแฟแบบที่มันไม่มีตัวยืด มันจะใหญ่ถูกไหมครับ มันจะใหญ่กว่าไอหลอดกาแฟแบบไม่มีตัวยืดสีขาวเนี่ยมันจะเล็กกว่าคือถ้าเพื่อนๆ worry เรื่องสีที่มันจะไปโผล่มาข้างในเนี่ย ให้เพื่อนๆหา หลอดกาแฟสีขาวนะที่เป็นตัวยืดอย่างเงี้ยสีขาวมาใช้ ส่วนในตัวเนี้ยก็สีขาวหาได้ก็คือถ้าเพื่อนๆอยากได้สีอะไรก็เพื่อนๆก็หาสีนั้นมาแล้วกันเอาเป็นว่า ผมไม่ได้ worry เรื่องสีนะก็ตัดอย่างนี้ออกมาก่อนเลย2อัน นะแล้วก็ตัดเจ้านี่ออกมา2อัน ความกว้างพอประมาณนะความกว้างพอประมาณ อย่ากว้างเกินไป ให้มันอยู่ประมาณนี้แหละครับไม่ต้องถึงขนาดเป๊ะเวอร์อะไรนะครับเอาแค่พอประมาณ โอเคขั้นตอนที่2ก็คือ ผมเนี่ยจะเอาอันใหญ่นะจะเอาหลอดใหญ่เนี่ยสอดเข้าไปในหลอดเล็กแบบนี้นะ เพื่อทำเป็นก้านนะทำเป็นก้านสอด และตัวขาวเนี่ยจะเป็นตัวดันนะ ใส่เข้าไปในนี้นะ พอเพื่อนๆใส่เข้าไปได้เนี่ย จริงๆมันก็ใส่ไม่ยากนะแต่ว่าเมื่อกี้วิดีโอผมตัดไปเดี๋ยวผมถอดออกมาใส่ให้ใหม่ดูอะไรก็ได้ ก็คือเราเอาไอ้สีฟ้าเนี่ยเอาตัวใหญ่กว่าเนี่ย ใส่เข้าไปนะปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็ยัดเข้าไป ปุ๊บหลังจากนั้นนะเราก็เอา ขอบนะถ้าเราอยากจะได้4เราก็เอาขอบ4มาใส่ถ้าเราอยากจะได้5ก็เอา5มาใส่6มาใส่คงจะไม่มีเอา7มาใส่เอา7 7มีโอเค เอามาใส่ได้นะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสีอะไรก็ทำตรงนี้แหละครับผมแล้วก็วิธีการใส่ก็คือเอาสวิตช์ นี่เราเรียกว่าสวิตช์นะก้านสวิตช์เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับก้านสวิตช์ นี่เห็นไหมครับ ช่องนี้ต้องอยู่ตรงข้ามกับก้านสวิตช์นะครับ โอเคเมื่อเราอยู่ตรงข้ามก้านสวิตช์แล้ว อย่างนี้ก็ประกบเนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะมันจะมี แง่งกับไม่มีแง่งนะ เอาไอ้ตรงที่มันไม่มีแง่งเนี่ย ไม่มีแง่งนะ อยู่ฝั่ง switching นะ อยู่ฝั่ง switching นะ แล้วก็ดัน ไอ้ขานั่นน่ะให้มันอยู่ขอบด้านในนะ ขาให้มันอยู่ขอบด้านใน ปุ๊บ แบบนี้นะแล้วก็ขันครับ เราลองสวิตช์ดู ปุ๊บ ทีนี้ลองสวมดูครับ แล้วลองเสียบดูครับ จบ นั่นแล้ว ครับ นั่นแล้วครับ คือมันก็อาจจะไม่ได้แน่นคือจริงๆมันก็ไม่ควรจะแน่นแบบดึงไม่ออกถูกไหมไอเนี้ยก็คือแน่นแล้วเพราะว่า เราต้องใช้แรงในการดึงออกมาเมื่อกี้แทบไม่ต้องใช้แรงเลยก็คือ จับอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมผมจับอย่างนี้ไม่ออกแต่เมื่อกี้จับอย่างนี้ออกนะ โอเค นี่ก็คือวิธีการทำให้ ratchet นั่นนะไม่หลวม ทำให้บิดไม่หลวมจาก ratchet นะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนสี ratchet เปลี่ยนสีฐาน ratchet ก็เปลี่ยนจังหวะเมื่อกี้นี่แหละครับผมเอาขอบกับ ratchet มาผสมสลับสีกันได้นะตามความต้องการความชอบเลย แล้วก็ ลองเดี๋ยวผมลองกับบิดบอลดู บิดบอลที่ไม่มีกัน burst นะบิดบอลที่ไม่มีกัน burst โอเคตอนนี้มันถึงแม้ว่ามันจะหลวมแต่มันก็ไม่หลวมแบบตอนแรกแล้วครับ ต้องแบบออกแรงนิดนึงแต่ถ้าเป็นตัวที่มีการ burst ก็สบายแล้วครับ นี้เราพูดถึงงาน 3D แต่ถ้าเป็นงานธรรมดานี่ แน่นปึ๊กแน่นแหละครับ ไม่หลุดแล้วครับ งาน custom 3D มันจะหลวมกว่าอยู่แล้วโดยปกตินะครับ โอเคและนี่ก็คือวิธีการแก้ปัญหา บิดหลวมจาก ratchet นะตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถแก้ปัญหาได้แล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มัน อย่างเงี้ยมันอาจจะมีตำหนิเห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้มันมีตำหนิก็คือใช้หลอดใหญ่ที่เป็นสีขาวเหมือนกันที่บ้านผมไม่มีหลอดใหญ่สีขาวแล้วผมก็ขี้เกียจไปตามหา <laughs> ส่วนใหญ่หลอดใหญ่อย่างเงี้ยมันจะเป็นสีๆนะมันจะเป็นสีไอ้หลอดอย่างเงี้ยสีขาวจะหาได้ไม่ยากยังไงเพื่อนๆก็ลอง เลือกใช้ดูตามความชอบแล้วกันครับผมแต่ผมฟ้าขาวอย่างนี้ผมก็โอเคละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะสำหรับการทำให้ ratchet กับบิดไม่หลวมออกจาก ไม่หลุดออกจากกันง่ายๆนะครับให้มันแน่นโอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับเล่นเบเบดให้สนุกนะ